สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาพบกับ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเจ้าคาปิบาร่ากัน หนึ่ง คาปิบาร่าเป็นสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันสามารถหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ หรือว่า หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม และยาวได้ถึง สี่ ฟุต หรือว่า หนึ่งจุดสอง เมตร สอง คาปิบาร่ามีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ และสามารถพบได้ใน สิบ ประเทศ รวมถึงบราซิล โคลอมเบีย และก็เวเนซุเอลาครับ สาม คาปิบาร่าเป็นการวิวัฒนาการของสัตว์บกที่ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำหรือว่าใกล้น้ำครับ พวกเขาว่ายน้ำเก่ง และสามารถกั้นหายใจใต้น้ำได้ถึง ห้า นาที สี่ คาปิบาร่าเป็นสัตว์สังคมที่อยู่ร่วมกันเป็นฝูงได้ถึง ยี่สิบ ตัว เป็นที่ทราบกันดีว่าพวกมันนั้นมีความเป็นมิตร และมักจะอาศัยอยู่ร่วมกับสัตว์สายพันธุ์อื่น อย่างเช่นนกหรือว่าลิง ห้า อาหารของพวกมันส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยหญ้า พืชน้ำ และก็ผลไม้ แต่พวกมันนั้นก็กินแมลงบ้าง แต่ในปริมาณที่น้อยครับ และบางครั้งก็กินปลาด้วย หก คาปิบาร่า มีเท้าที่เป็นผังผืด ซึ่งทำให้พวกมันนั้นว่ายน้ำเก่ง และช่วยให้พวกเขาเคลื่อนที่ผ่านบริเวณที่เป็นแอ่งน้ำหรือว่าโคลนได้ง่ายครับ เจ็ด พวกเขานั้นมีระบบย่อยอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ช่วยให้พวกเขานั้นสามารถย่อยอาหารเส้นใยเซลลูโลสที่พบในพืชได้ พวกมันนั้นยังมีซีคัม ซึ่งเป็นส่วนพิเศษของระบบทางเดินอาหาร ที่ช่วยย่อยสลายวัสดุจากพืชที่แข็งมากได้ แปด คาปิบาร่าไม่ใช่สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่ประชากรของพวกมันนั้นก็ถูกคุกคามจากการสูญเสียที่อยู่อาศัย และการล่าเพื่อเอาเนื้อไปทำอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นอาหารอันโอชะในบางส่วนของอเมริกาใต้เลย เก้า คาปิบาร่ามีอายุขัยในป่าประมาณ แปดถึงสิบ ปีครับ แต่สามารถอยู่ได้นานถึง สิบสอง ปีในที่กักขัง เช่น เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าในสวนสัตว์ครับ สิบ ในบางพื้นที่ของอเมริกาใต้ คาปิบาร่าถูกเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง หรือเลี้ยงเพื่อเอาเนื้อหรือว่าหนังของพวกมันครับ บางครั้งก็ใช้ในการวิจัยการแพทย์ด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยที่เกี่ยวกับเจ้าคาปิบาร่าใช่ไหมครับ ถ้าชอบพวกเขาก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ